สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง jadai znnz นะครับผมวะเออ วันนี้เนี่ยก็ เออคือมัน คือเราไม่ได้เจอกันนานเนอะใช่ไหม อืมแต่ถามใช่ไหมได้ไงฮะ คือผมไม่อะไรจะพูดคือ มันไม่มีอะไรน่าสนใจที่จะทำอะคือเหมือนแบบว่า ไอเนี่ย คือผม อาจจะขี้เกียจเกินไป หรือว่า ไม่ได้อยากทำขนาดนั้นคือผมแค่อยากทำเล่นๆนะครับ คือมันแบบว่า แบบว่ามันมันไม่รู้อ่ะคือมัน รู้สึกเบื่อในการทำอ่ะเพราะว่ามันไม่มีอะไรทำให้ทำแล้ว เออที่พูดเนี่ย ก็แค่เออ พูดในช่วงที่ผ่านๆมานะว่าเป็นยังไง นะเออที่ลงที่ไม่ลงคลิป จริงๆมันก็ไม่มีคนดูแหละเออเออผู้ติดตามแค่สิบคนคนดูแค่หนึ่งคนนี่นะ นะ เอ้ย ไม่รู้เหมือนกันอะ อ่ะ โอเค บายแค่นี้แหละ เออเออลืมลืมลืม อย่าเข้าลิงก์ ใต้ เอาเอาใหม่ดิอย่าเข้าลิงก์ใต้ใต้ใต้คลิปนะ เออ อย่าเข้าเด็ดขาดงั้นคุณเจอดีแน่ คุณเจอดีแน่